น้ำจะลงมาลงมานี่ เอาซิลิโคนอุดอย่างเดียวเลยครับ สังกะสีซิลิโคน แน่นอนไม่ต้องอย่างอื่นมาก เอาสังกะสีบังไว้นิดนึง ใช้แดบ ใช้แดบทาเลยไม่ต้องใช้กาว แดบทาแล้วก็หัน มาบิดใหม่ ตรงนี้ช่องน้ำเนี่ยหันเข้าใน หันเข้าในให้มันพ่นมากระทะนี่แล้วก็ออกมา มันจะได้ไม่ ไม่แรง